ค่ะวันนี้พวกเรามานำเสนอเรื่องการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ดิฉันนางสาว yuwanart suwanna เลขที่ 29 ม.5/3 ค่ะ
ผมนายวิรชัย รักมั่นเลขที่ 7 ครับ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณเลขที่ 28 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอิสราศรีหาคงเลขที่ 11 ค่ะ
ดิฉันนางสาวคณิษฐารักษาแก้วเลขที่ 35 ค่ะ
ค่ะ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เป็นกระบวนการที่พืชนำพลังงานเคมีที่ได้จากปฏิกิริยาแสงในรูป ATP และ NADPH มาใช้ในการสร้างสารอินทรีย์ คาร์บอนไดออกไซด์จะถูกนำมา reduce ให้เป็นน้ำตาลไตรโอสฟอสเฟตในวัฏจักรเคลวิน วัฏจักรเคลวินเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในสโตรมาของคลอโรพลาสต์ประกอบด้วย 3 ขั้นตอนใหญ่ๆ คือ คาร์บอกซิเลชัน รีดักชัน และ รีเจเนเรชันค่ะ
ปฏิกิริยาขั้นที่ 1 คาร์บอกซิเลชัน ปฏิกิริยาตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์จะเข้าสู่วัฏจักรเคลวิน โดยการทำปฏิกิริยากับ RuBP มีเอนไซม์ไรบูโรส บิสฟอสเฟต คาร์บอกซิเลส ออกซิเจเนส เรียกย่อๆว่ารูบิสโก เป็น catalyst เมื่อ RuBP ซึ่งเป็นสารที่มีคาร์บอน 5 อะตอม เข้ารวมกับคาร์บอนไดออกไซด์สารประกอบใหม่ที่มีคาร์บอน 6 อะตอม เป็นสารที่ไม่คงตัวจะเปลี่ยนเป็นสารประกอบฟอสโฟกลีเซอเรตมีคาร์บอน 3 อะตอมจำนวน 2 โมเลกุลครับ
ปฏิกิริยาขั้นที่ 2 นะคะ reduction ในขั้นตอนนี้แต่ละโมเลกุลของ PCA จะรับหมู่ฟอสเฟตจาก ATP กลายเป็น 1-3 บิฟอสซึ่งรับอิเล็กตรอนจาก NADPH จะถูกเปลี่ยนเป็น กลีเซอรัลดีไฮด์3ฟอสเฟตเรียกย่อๆว่า G3P เป็นน้ำตาลคาร์บอน 3 อะตอมค่ะ
ปฏิกิริยาขั้นที่ 3 Regeneration เป็นขั้นตอนที่จะสร้าง RuBP ขึ้นมาใหม่ เพื่อกลับไปรับคาร์บอนไดออกไซด์อีกครั้งหนึ่ง ในการสร้าง RuBP ขึ้นมาใหม่เพื่อกลับไปรับคาร์บอนไดออกไซด์อีกครั้งหนึ่ง ในการสร้าง RuBP ซึ่งมีคาร์บอน 5 อะตอม ซึ่งต้องอาศัย G3P ซึ่งเป็นสารที่มีคาร์บอน 3 อะตอม จึงเปลี่ยนไปเป็น RUBP และขั้นตอนนี้ต้องอาศัยพลังงานจาก ATP จากปฏิกิริยาแสง ส่วน G3P บางโมเลกุลถูกนำไปสร้างกลูโคสและสารประกอบอินทรีย์อื่น ๆ ค่ะ
ค่ะ การตรึงปฏิกิริยาคาร์บอนนะคะ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช C3 และพืช C4 พืชแต่ละชนิดจะมีประสิทธิภาพในการตรึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ไม่เท่ากันเนื่องจากมีส่วนประกอบของเนื้อเยื่อและกระบวนการทางชีวเคมี และสรีระภายในที่ต่างกัน พืชที่มีการตรึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยรวมกับสาร RuBP ในวัฏจักรเคลวิน แล้วได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารที่มีคาร์บอน 3 อะตอมคือ PGA และเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อไปจนได้ผลิตภัณฑ์ในรูปของน้ำตาลต่างๆ พืชจำพวกนี้เรียกว่าพืช C3 และเรียกวัฏจักรแบบนี้ว่าวัฏจักร C3 พืชกลุ่ม C3 ได้แก่ข้าวเจ้า ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ถั่ว และพืชโดยทั่วๆไปเกือบทุกชนิดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ